ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์หรือยอดถูกใจในหน้าโพสต์ TikTok ของเราเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนและวิธีการจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาที่หน้าเว็บไซต์ KM Social นะครับเดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถลงชื่อใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่เพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้ครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเข้ามาสัมผัสเว็บไซต์นี้ครั้งแรกก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็เรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยแล้วก็อย่าลืมติ๊กแชทไม่ให้โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็สมัครใช้งานตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะแต่ผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตลงชื่อก็ใช้เลยก็แล้วกัน พอมาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายให้ได้เลือกเลยเนาะหลักๆก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok นะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาใช้ในด้านของ TikTok ก็แล้วกันเนาะแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็น เพิ่มหัวใจราคาถูกตรงนี้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการเลือกมากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเป็นบริการตัวแรกก็แล้วกันเนาะแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับเดี๋ยวจะเพิ่มยอดหัวใจเนาะแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้มาวางใส่ได้เลยแล้วก็จำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะใส่ไปสัก200ก็แล้วกันนะครับ เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จำนวน200ไลค์ก็ตกอยู่แค่บาทเดียวนะครับก็เป็นอะไรที่สุดๆไปเลยนะครับถ้าไม่ผิดพลาดแล้วผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันเนาะ ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็ขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะก็ไปคลิกที่นี่ไปดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้ได้เลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เพิ่งแนบไปด้วยนะครับก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินเนาะให้เราไปที่เมนูเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีหลักๆอยู่3ช่องทางในการชำระเลยเนาะก็จะมีทั้งพร้อมเพย์ True Money Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะครับเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมียอดใช้งานสะสม500 บาทขึ้นไปก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีๆเลยนะครับก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับมีทั้งภาคไทยซับไทยเนาะมีมากกว่า300กว่าเรื่องเลยนะครับต่อมานะครับไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับก็ตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับก็สามารถมาหาดูกันได้เลยส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันแล้วนะครับก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อได้เลยเนาะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่มีปัญหาต่างๆนะครับอยากจะติดต่อแอดมินก็สามารถไปที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อนะครับอย่าลืมแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับตลอด24ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาเลขออเดอร์ใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบเสียงข้อความตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่มีรูปภาพหรือทางต่างๆนะครับก็สามารถได้ไฟล์ตรงขึ้นมาแล้วก็ส่งตัวด้านล่างตรงนี้ได้เลยคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวลองไปดูยอดไลค์ของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วหรือยังเนาะ ตอนนี้ก็มีอยู่แค่71คนเองนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตรีเซ็ตไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ หลังจากที่รีเซ็ตไปแล้วนะครับ ตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการรวดเร็วมากเลยนะครับ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ก็ยังไม่ครบนะครับเหลืออีกจำนวนหนึ่งเดี๋ยวก็น่าจะขึ้นตามมาที่หลังนะครับคร่าวๆเดี๋ยวผมก็จะเอาเป็นประมาณนี้ก่อนเลยก็แล้วกันเนาะ ส่วนคนที่สนใจนะครับ อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลย หลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ ก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ให้เราส่งลิงก์ตรงนี้นะครับให้เพื่อนคุณหรือคนที่คุณรู้จักได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคุณเติมมาต่ำ100 บาทนะครับ คุณก็อยากได้อัตราคอมมิชชั่น1%แต่ลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ หรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะ ถ้าคลิปนี้ผมพูดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ